สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่GIFTGAY RATHA Channel นะคะ วันนี้เก๋ก็จะมาแนะนำแป้งฝุ่นของพอนด์นะคะ ซึ่งใช้ดีมากๆ เก๋มีทั้งหมด 5 ตัวนะคะ แต่ละตัวมีความแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ตัวแรกก่อนเลยค่ะ Tone Up Milk Powder หน้าเนียนออร่าวิงตัวนี้ก็จะเป็นกระปุกสีชมพูอมส้มนะคะ เป็นแป้งฝุ่นโปร่งแสงนะคะ สูตรน้ำนมแล้วก็ผงสีขาว เวลาทาลงไปบนผิวแล้วผิวก็จะมีความขาวสว่างแล้วก็นวลเนียน แล้วเขาก็ยังผสม glitter สีชมพูด้วยนะคะทำให้เวลาผิวหน้าโดนแสงแดดแสงไฟ ก็จะทำให้หน้าของเรานี่มีความระยิบระยับมีออร่าวิ้งมากยิ่งขึ้น ผิวดู bright ขึ้น แล้วก็ทำให้ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น พร้อมการปกป้อง UV ตัวต่อไปนะคะ Magic BB Powder ตัวนี้ก็จะเป็นกระปุกสีชมพูนะคะ หน้าเนียนวิ้งทันใจไม่โป๊ะ เนื้อแป้งเขาเป็นสีเนื้อนะคะ แล้วก็มี glitter เม็ดเล็กละเอียดผสมอยู่ด้วย ด้วยความที่เขามีส่วนผสมของ BB เข้าไปด้วย เขาก็จะช่วยปกปิดจุดบกพร่องของผิว ซึ่งไม่ว่าจะเป็นฝ้ากระจุดด่างดำรอยแดง รอยดำของผิวได้ในระดับที่ดีเลยทีเดียว แล้วก็ทำให้สีผิวสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้น ช่วยควบคุมความมันบนใบหน้าปกป้อง UVA UVB สำหรับคนที่ไม่ชอบทารองพื้นนะคะ แต่ยังอยากได้รับการปกปิดอยู่ แต่ไม่อยากไปยุ่งยากกับการลงรองพื้น หรือวันที่ต้องการได้รับความเบาสบายผิวก็ต้องเป็นเขาเลย แต่เก๋ก็ติดอยู่นิดนึงนะคะ ตรงสีของเขาสีของเขานี่ค่อนข้างจะเข้มกว่าสีผิวของเก๋ไปนิดนึง เก๋ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ก็ติดแค่สีนิดเดียวเท่านั้นนอกนั้นดีหมด ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็น Angel Face Pink Kiss White Glow หน้าเนียนใสเปล่งประกายอมชมพู ปกป้องผิวจาก UVA แล้วก็ UVB กระปุกเขาก็จะเป็นสีขาวชมพูนะคะ เนื้อแป้งเนี่ยก็มีความเป็นสีชมพูที่ชัดมาก แต่เวลาที่ทาลงไปบนผิวแล้วเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าเขาจะชมพูจ๋าเหมือนตอนที่เทออกมานะคะ ทาลงไปบนผิวแล้วเขาก็จะให้ความขาวอมชมพูทำให้ผิวหน้าที่ดูหมองๆเนี่ยมีความสดใสขึ้น แล้วก็คนที่มีผิวหน้าที่มีความซีดเซียว มีความเหลืองของผิวที่เยอะจนเกินไปเนี่ย เอาสีชมพูเข้ามาตบนะคะ ก็จะทำให้ผิวหน้าดูผ่องขึ้น ดูสดใส ดูมีเลือดฝาด แล้วก็ดูมีน้ำมีนวลมากยิ่งขึ้น ตัวที่ 4 นะคะ Angel Face Natural Mattifying Face Powder หน้าเนียน bright คุมมันไม่หมองไม่ drop กระปุกสีขาวฟ้านะคะ แล้วก็เนื้อแป้งเขาก็มีสีฟ้าแล้วก็ใช้ได้กับทุกสีผิว สีฟ้านี่เขาก็จะทำให้ผิวหน้ามีความเนียน bright ขาวใสแล้วก็สว่างขึ้น ลดรอยแดงของสิว แล้วก็ควบคุมความมันดีด้วยนะทุกคนทำให้ผิวดู matte หน้าไม่หมองไม่ drop สว่างยังไงก็สว่างอยู่อย่างนั้น ปกป้องผิวจาก UVA UVB แล้วก็ยังเป็น Non Chemical Sunscreen ก็คือปราศจากสารกันแดดที่ก่อให้เกิดการระคายเคือง มาถึงตัวสุดท้ายนะคะ ตัวที่ 5 ซึ่งเป็นตัวที่เก๋ชอบมากที่สุดก็คือขวดสีทองขวดนี้เลยค่ะ Blurring Filler Translucent Powder เบลอรูขุมขนเนียนกริบทุกเฉดสีผิว ตัวนี้เก๋ก็คาดว่าจะครองใจใครต่อใครหลาย ๆ คนอยู่เหมือนกัน เพราะว่าตัวนี้เขาโด่งดังมาก เป็นแป้งโปร่งแสง เนื้อแป้งเขาเป็นสีนูดนะคะ ก็คือเป็นสีเหลืองอ่อนๆ เนื้อเนี่ยมีความเนียนละเอียดมากๆ เวลาทาลงไปบนผิวแล้วเนี่ยผิวมีความเนียนกริบ เบลอรูขุมขนได้ดีเวอร์ ผิวหน้านี้ก็คือนวลเนียนสุดๆ ด้วยความที่เขาเป็นสีนูดหรือเป็นสีเหลืองอ่อนๆ ก็จะทำให้ผิวมีความสว่างขึ้น แล้วก็มีความกลมกลืนกับผิว ผิวก็จะดูนวลนวลนัวนัวเขาก็จะช่วยขับผิวของเราให้สวยขึ้นมากจริง ๆ เหมือนติดฟิลเลอร์ไว้ที่ผิวมองไปเนี่ยมีแต่ความเรียบเนียนสว่างกระจ่างใสแล้วผิวก็สวยขึ้น แล้วเขาก็ยังช่วยปกปิดจุดบกพร่องบนใบหน้าได้ดี ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยเล็ก ๆ หรือว่าจะเป็นความหมองคล้ำรอยด่างดำต่างๆ ช่วยเซตรองพื้นให้รองพื้นอยู่ตัวโดยที่สีของรองพื้นไม่เปลี่ยน ควบคุมความมันได้ดีอีกต่างหากมงลง เป็นแป้งที่มีคุณภาพแล้วก็ใช้ดีกันทุกตัวเลยนะคะ ต่างกันที่ว่าเราจะเลือกแบบไหนเราต้องการให้ผิวของเราเป็นแบบไหน ถ้าต้องการให้ผิวมีความขาวนวลเนียน มีวิ้งแล้วก็เล่นกับแสงด้วยก็ต้องเป็นตัวนี้นะคะ แล้วถ้าใครต้องการการปกปิดที่เพิ่มขึ้นแล้วก็มากขึ้น แต่ก็ยังรัก love ในความมีวิ้งในความเล่นแสงอยู่ก็ต้องเป็นตัว BB นี้เลยนะคะ ส่วนถ้าใครต้องการผิว matte แล้วก็มีการควบคุมความมันได้ดี ผิวหน้ามีความสว่างขึ้นก็เป็นขวดสีฟ้าขวดนี้นะคะ ส่วนใครอยู่สายขาวอมชมพูทำให้หน้ามีความสดใสไม่หมองไม่ซีดไม่เซียว ก็ต้องเป็นตัวนี้เลยค่ะ ส่วนขวดสีทองนี้ก็สำหรับคนที่ต้องการเบลอรูขุมขน ปกปิดรูขุมขนทำให้ผิวมีความเรียบเนียน แล้วก็ลดความบกพร่องของผิวขับผิวให้สวยขึ้น perfect ราคาก็น่ารักมาก ๆ นะคะ แค่ 35 บาทเท่านั้นเอง คุณภาพนี่ก็คือดีเวอร์เกินราคาใช้ดีมาก ๆ เก๋ก็จับไปใส่ตลับแบ่งแล้วก็มีพับอยู่ด้านบนนะคะ ก็ง่ายแล้วก็สะดวกแก่การพกพา แล้วก็เวลาใช้นี่ก็ไม่ต้องใช้มือมาถู ๆ ให้มือมันเปื้อนด้วย อ่ะ ชอบแบบไหนเลือกเอา วันนี้ไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ